สาวก Honda ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย ต่อเดือนเท่านั้น คันนี้เป็นสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูได้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย โฉมนี้ไม่มีผลิตแล้วนะคะ ใครอยากได้ซื้อเก็บเป็นสาวก Honda Jazz นะคะ อย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Eco Car มือสองตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะตักพาพี่ๆนะคะ มาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานสักคันนะคะ ที่นี่นะมีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันกันเลยนะคะ มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ มีรับประกันหลังการขายนะคะ แถมประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตร ซ่อมศูนย์กันให้เลยนะ ใครที่กำลังมองหารถมือสองนะคะ ที่นี่รับประกันเลย ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ กลับสีก็ไม่เร่งชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พามาพบกับรถเข้าใหม่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะ ใครเป็นสาวก Honda ต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะคะ เป็น Honda Jazz นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว V รถปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบ นะคะ คันนี้ไม่เพียง เก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะคะ ผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้น เดี๋ยวตั๊กพาดูตัวโครงสร้างตัวรถกันเลยนะคะ ด้านหน้ามาพร้อมกับโลโก้ Honda สีโครเมียม กระจังด้านหน้าเป็นสีโครเมียม แบบนี้นะคะ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวให้ในโคมแล้วเรียบร้อยนะคะ การันตีได้เลยคันนี้รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ เหลี่ยมสันคมของตัวรถขึ้นชัดเจนนะคะพี่ๆให้ดูกันเลยนะนะคะ รอบคัน สี่สิบห้า องศาแบบนี้นะ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ที่ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่แก้มด้านข้างนะคะ ทั้งสองข้างทั้งแก้มซ้ายและแก้มขวานะ ตัวไฟเลี้ยวนะคะ กระจกด้านข้างเป็นกระจกแบบพับปรับเก็บไฟฟ้ามาให้แล้วนะ คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ ว่าตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะคะ กระจกรอบคันเป็นกระจก Honda มาให้เรียบร้อยนะคะ ไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมานะ บอดี้ด้านข้างนะคะ ให้ดูกันเลยนะ เหลี่ยมสันคมตัวรถขึ้นชัดเจนนะคะ ใครชอบสีบรอนซ์เงินคันนี้ตอบโจทย์เลย ตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ ในส่วนของล้อแม็กกันบ้าง ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ สีโครเมียมแบบนี้ขนาดขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง มาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเปิดพาดู body ด้านในกันนะคะ body ด้านในของเขานะภายในเป็นเบาะผ้านะคะ เดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยการแตกการขาดนะคะ ให้ดูกันเลยนะ แน่นๆตึงๆแบบนี้นะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีมาให้เรียบร้อยนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงาน หัวน็อตด้านข้างให้ดูกันเลย ไม่มีแกะไม่มีขันไขใดๆนะคะ แผ่นเพจเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบเลยนะคะ แบบนี้ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถมือสองสภาพดีได้โครงสร้างเดิมนะคะ ชอบเป็น Honda Jazz ต้องคันนี้กันเลยนะคะ ภายในของเขานะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ซี วี ที นะ คอนโซลตรงกลางนะคะ เป็นวิทยุนะ ระบบแอร์เป็น manual นะคะสำหรับคันนี้นะได้เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ ใครอยากได้รถสวยโครงสร้างเดิมๆนะ Honda Jazz คันนี้ตอบโจทย์นะคะ หัวน็อตแผงประตูด้านข้างไม่เคยมีแกะมีขยับเลยนะคะไล่เรียงกันมาเลยนะ แผงประตูต่างๆนะคะ ตักเช็คให้แล้ว หากซื้อไปนะคะ ตรวจพบเจอว่ามีชนหนักพลิกคว่ำหรือปรับเปลี่ยนประตูมา ยินดีรับซื้อคืน ในส่วนของตะเข็บด้านข้างนะคะ มาร์กเดิมจากโรงงานขึ้นชัดเจนนะคะ ซีลซิลิโคนนะ แผ่นยางนะคะ ขอบตรงนี้ที่ซับเสียงเนี่ยเดิมๆจากโรงงานกันเลยนะ ใครกำลังมองหานะคะ Honda Jazz นะ คันนี้ไม่มีผลิตแล้วเนาะ บอดี้ด้านหลังนะคะ เบาะพับปรับเก็บได้แบบ สี่สิบหกสิบ นะคะ เบาะตัวนี้ให้ดูเลยนะคะ พับราบได้แบบนี้นะคะ เป็นรุ่นเดียวนะที่พับราบได้แบบนี้นะคะ เบาะสามารถพับต่อกันได้ทั้งหมดเลยนะ ในแถวที่สอง และก็บอดี้ด้านหน้านะคะ ในส่วนของเบาะคนขับนะ ให้ดูกันเลยนะคะ มาร์คเดิมๆตะเข็บเดิมๆนะคะ นี่จากโรงงานกันเลยนะคะ ให้ดูเลยสปอนเมนต์อาร์คขึ้นชัดเจนนะคะ การันตีนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหัวน็อตแผงประตูด้านข้าง ไม่มีปรับ ไม่มีแกะ ไม่มีขันไขใดๆทั้งสิ้นนะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาตักได้ ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะคะผ่อน หกพันแปดร้อย เท่านั้นนะคะ ให้ดูเลยนะ ยางซับเสียงขอบข้างประตูตรงนี้อยู่ครบนะคะ ซีลซิลิโคนนะคะ ขอบข้างประตูนะคะ ชัดเจนแบบนี้ การันตีได้เลยว่าได้รถสวยคัดเกรด A อย่างแน่นอนนะคะ พี่ๆ ใครที่กำลังมองหานะ ชอบเป็น Honda Jazz นะคะ โฉมนี้น่าเก็บมากๆนะคะ ย้ายมาในส่วนของบอดี้ด้านหลังกันบ้าง คันนี้เป็นสไตล์ ห้า ประตูนะคะ ไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบทับทิมนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วนะ ให้ดูเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายบอดี้ของเขาไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุใดๆนะคะ ส่วนใครที่กำลังมองหาหรือว่าอยากได้แจ๊สนะ คันนี้ถือว่าสวยนะคะ เดี๋ยวพาดู body ด้านในอ่ะ ในส่วนของห้องโดยสารนะคะ กว้างแบบนี้หัวน็อตนะคะ ฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะคะ ไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ โช้คฝาท้ายแน่นๆแบบนี้ตะเข็บเดิมจากโรงงานนะคะ หัวน็อตตรง ไฟท้ายไม่มีแกะไม่มีขยับกันเลยนะ ให้ดูนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นที่เก็บยางอะไหล่นะ ให้ดูนะคะ ช่องยางอะไหล่นะ ไม่มีน้ำขังนะคะ ไม่มีรอยสนิมขึ้นนะ ซีลเดิมตะเข็บเดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้การันตีได้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอน ไม่มีชนท้ายอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันนะคะ ให้ดูเลยคันนี้นะ ใครที่ชอบออกคงออกแคมป์นะคะ บอดี้ด้านในห้องโดยสารกว้างมากๆเลยนะ สนใจรีบติดต่อกันมาได้เลยนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมดสามคัน สีบรอนซ์เงินหนึ่งแล้วก็สีดำสองนั่นเองนะคะ โหโช้คต่างๆ ตะเข็บต่างๆ ให้ดูกันอีกหนึ่งครั้งนะ ชัดเจนนะคะ ซีลเดิมตะเข็บเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีการดึงการแกะอย่างแน่นอน สีเดิมจากโรงงานนะคะ ที่ตักแจ้งในทุกๆคลิปเลย สีเดิมจากโรงงานจะเป็นการชุบสีนะคะ ไม่เป็นการชุบสีไม่ใช่การพ่นนะนะคะ ให้ดูเลยสังเกตซีลเดิมตะเข็บเดิมจากโรงงานได้เลยนะคะ คันนี้สภาพสวยมากนะคะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องโดยสารนะคะ อีกทีหนึ่งนี่นะคะเบาะพับปรับได้แบบนี้นะคะ แกะตะเข็บให้ดูทั้งสองข้างเลยนะ ตะเข็บได้ความเดิมจากโรงงานนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะ การันตีได้เลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้รุ่นเก็บด้วยนะ หนึ่งจุดห้า ตัว V ไม่มีผลิตแล้วนะคะ บอดี้คันนี้ช่วงล่างดีนะ ห้องโดยสารกว้างนะคะ ใครชอบออกทริปนะคะ แจ๊สถือว่าตอบโจทย์เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัว ด้านหน้าห้องโดยสารตัวคนขับกันนะคะอ่ะให้ดูเลยนะคะ เบาะหนังอ่ะขออภัยค่ะเบาะผ้านะคะ เดิมๆจากโรงงาน หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีแกะไม่มีขยับเลยสักชิ้นนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบแอร์ระบบเกียร์ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีปัญหาใดๆนะ ใครที่อยากได้กล้องถอยหลังนะคะ สามารถไปเปลี่ยนคอนโซลตรงกลางได้นะคะ ใส่กล้องถอยหลังเพิ่มได้ หัวน็อตแผงประตูให้ดูทั้งหมดสี่ด้านเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะการไขขันไขใดๆนะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามารอปรับสภาพนะคะ ให้ดูความสวยความกริบของเขานะคะสำหรับคันนี้นะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า ตัว V ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวตักภาพไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกันนะคะ ตัวนี้ก็ให้ดูเลยตะเข็บด้านข้างเดิมๆนะนะคะ ทุกจุดเลย สปอยเมนอาร์คขึ้นชัดเจนนะคะ รอย mark เดิมจากโรงงานอยู่ครบทั้งสี่ประตูเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหานะ อยากได้รถสักคันนะคะ ดูรถไม่เป็นสามารถพาช่างมาตรวจสอบได้เลยนะคะ ตักยินดีให้คำปรึกษานะคะ หรือว่าพาช่างมาเช็คได้เลยนะคะ ให้รู้กันไปเลยนะคะ มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ ขนาด สี่ สูบนะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะ ไล่เรียงกันมาเลยนะคะ บล็อกเดิมจากโรงงาน ตะเข็บเดิมจากโรงงานแบบนี้นะ ใครที่กำลังมองหานะคะ อยากได้รถเดิมนะคะ ดูนะคะ ช่องระบายอากาศอยู่ครบ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะ สีเสมอกันนะคะ ฝากระโปรงทั้งแผ่นชิ้น ไม่ใช่การพ่นเป็นการชุบเดิมจากโรงงานนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มด้านซ้ายด้านขวานะ ไล่ลงมาถึงตัวบล็อกไฟนะคะ ตัวรหัสโค้ดอยู่ครบนะ คันด้านหน้านะคะแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ กิฟล็อกเดิมจากโรงงาน สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ อยู่ให้ครบนะคะ ทางร้านมี service ให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เลยนะคะ พี่ๆนำรถออกไปเนี่ยสามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องเอาไป service เพิ่มนะคะ ตัวนี้ให้ดูเลยนะ หัวโช้คด้านในหัวน็อตต่างๆ mark เดิมจากโรงงานอยู่ครบเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ mark เดิมจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะคะ ไม่ว่าบล็อกตัวไหนก็ไม่มีการแกะไม่มีการไขนะสำหรับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า รุ่น V คันนี้นะคะ ใครสนใจโทรหาตักได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะ คันนี้ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะคะ สนใจรีบติดต่อกันมาได้เลย รถยังว่างอยู่ไม่ติดจองนะ คันนี้นะคะได้สภาพสวยกริบมากๆนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะ เครดิตดี ฟรีดาวน์จัดได้เลยนะคะก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่ตักนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนที่ Honda Jazz คันนี้ สวัสดีค่ะ